อ่ะโอเคเอาใหม่นะครับ เริ่มบันทึกวิดีโอเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องขององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่า จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้เรียนนิดเดียวนะครับ เนื้อหาไม่เยอะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้เวลาที่เหลือเนี่ยนะครับ ให้นักเรียนไปใช้กับการสืบค้นข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำงานประจำสัปดาห์นะครับ นะซึ่งเดี๋ยวงานอะไรก็เดี๋ยวค่อยดูกันในรายละเอียดนะครับอ่ะก่อนอื่นมาทักทายกันก่อนดีกว่านะครับ ก็ ขอให้หัวหน้าห้องคนใหม่นะครับ ช่วยทำหน้าที่หน่อยนะครับ สำหรับคนอื่นนะครับที่ เป็นสมาชิกของห้องนี้นะครับ ก็กรุณานะครับ เปิดไมค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการทักทายกันนะครับ ลูกนะ โอเค วรภาทำหน้าที่จ้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครู
สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็ เป็นครั้งแรกนะครับที่เราทักทายกันนะครับ ในรอบ2 สัปดาห์เนาะปกติเราจะแค่ ครูออกมาคุยใช่ไหมนะครับ แต่ในวันนี้เรามีหัวหน้าห้องแล้วนะครับ ก็ ให้หัวหน้าห้องได้ทำหน้าที่ไปนะครับ ทีนี้ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเริ่มเรียนกันนะครับ ในเรื่องขององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ ต่อเนื่องจากเมื่อคาบที่แล้วที่เราเรียนกันมานะครับในคาบที่แล้วเนี่ยนะครับเราเรียนเรื่องของพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับเรารู้ว่าระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานยังไง แล้วก็แบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะครับ มีเกณฑ์ยังไงในการตัดสินใจครับในการ แบ่งประเภทของคอมพิวเตอร์ถูกต้องไหมครับ ทีนี้วันนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องขององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับ ถามว่า คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องเนี่ยนะครับมันจะสามารถทำงานได้เนี่ยนะครับมันจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับมันก็ประกอบไปด้วย 4 องค์ประกอบนี้นะครับ นั่นก็คือฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ บุคลากรนะครับ แล้วก็ข้อมูลนะครับ เหล่านี้นะครับ4อย่างนะครับ ก็คือมี 4 อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับ คอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้อย่างเต็มระบบนะครับนะอันนี้คือองค์ประกอบหลักของคอมพิวเตอร์นะครับ4อย่างนะครับ ถามว่ารู้จักอันไหนมาแล้วมั่งนะครับ ก็จากที่ได้ทำการ สอบถามมาเมื่อคาบที่แล้วใช่ไหมครับ หลายคนก็พอตอบได้อยู่นะครับว่าฮาร์ดแวร์มันคือสิ่งที่จับต้องได้ถูกป่ะนะครับซอฟต์แวร์คือโปรแกรมนะครับที่มันอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ บุคลากรก็คือคนเรานี่แหละนะครับคน บุคคลที่ใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับส่วนข้อมูลก็คือข้อมูลต่างๆที่มันอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับเมื่อประกอบกัน 4 องค์ประกอบนี้นะครับคอมพิวเตอร์ของเราก็จะทำงานได้นะครับอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ขาดอันใดอันหนึ่งไปนะครับ ก็ จะใช้งานได้อย่างไม่สมบูรณ์นะครับ นะทีนี้ใน 4 ข้อเนี่ยลูกมันมีข้อที่สำคัญที่สุดอยู่นะครับ ถ้าขาดไปนะครับ ถ้าขาดไปคอมพิวเตอร์จะไม่สามารถทำงานใดๆได้เลยครับ อ่ะลอง เดาซิ1ใน4เนี่ยลูกนะครับ ว่าอันไหนสำคัญที่สุด นะครับ อันไหนสำคัญที่สุด
ฮาร์ดแวร์ค่ะ
ฮาร์ดแวร์ขอเหตุผลประกอบจ้ะเมื่อกี้ผู้หญิงใครตอบนะลูก
หนูไม่รู้อ่ะ
<laughs> เอาหนูต้องมีครูสอนไปแล้วใช่ไหมลูกเรื่องของการคิดเชิงคำนวณใช่ไหมครับ เวลาเราคิดแก้ปัญหาเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีหลักการคิดไงลูกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในการตอบคำถามนะครับ เราถามว่าเดาได้ไหมปกติแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่มีความรู้มาก่อนเราก็เดาได้นะครับ แต่ว่า ครูอยากให้หนูคิดอย่างนี้ว่าถ้าเราเจอโจทย์ปัญหาที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเนี่ย เราลองคิดทบทวนดูก่อนว่า คำตอบที่เราเดาเนี่ยมันน่าจะเป็นไปได้เพราะอะไรนะครับ อย่าเดาด้วยความไม่รู้นะครับ จงเดาด้วย ประสบการณ์ที่เคยผ่านมานะ จงเดาด้วยประสบการณ์ที่เคยผ่านมานะครับ หนูลองค่อยๆคิดว่าคอมพิวเตอร์ที่หนูใช้งานอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ ถ้ามันขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป มันจะไม่สามารถทำงานได้เลยนะครับคำตอบนั้นคืออะไร มันคือ1ใน4นี้แหละนะครับ นะเดี๋ยวขอผู้กล้ามาตอบนิดนึงนะครับ แล้วก็พร้อมกับให้เหตุผลว่าทำไมถึงเลือกนะทำไมถึงเลือก นะ โอเคนะอ่ะเข้าใจตรงกันนะลูก โอเค อ่ะลองสักคนหนึ่งใครก็ได้ลูกมา ไม่อยากสุ่มนะ เลือกมาใครก็ได้ ใครอยากตอบได้เลยนะ ว่ามารออยู่ รออยู่จ้า ครูไม่ได้ถามคำถามที่ครูไม่ได้ต้องการคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ครูต้องการให้หนูลองคิดและแสดงความคิดเห็นของหนูนะครับ นะเพราะฉะนั้นทุกคำตอบที่หนูตอบมายังไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับลูกนะ โอเค นะอยากรู้ว่าคิดยังไงทำไมถึงเลือกข้อนั้นโอเคนะ อ่ะ โอเคขออาสาสมัครหน่อยจ้ะ สักหนึ่งคนใครก็ได้ เดี๋ยว มีไหม คำถามคือถามว่า องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีอยู่4องค์ประกอบใช่ไหมลูกฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์บุคลากรและข้อมูลนะครับคำถามคือ ข้อไหนสำคัญที่สุดถ้าขาดไปแล้วคอมพิวเตอร์จะไม่สามารถทำงานได้ นะครับ ลองตอบมาพร้อมให้เหตุผล นะครับ
ซอฟต์แวร์ค่ะ
ซอฟต์แวร์ขอเหตุผลด้วยลูก
เพราะว่าเป็น ตัวที่สั่งการให้เครื่องทำงาน
อือฮึเพราะเป็นตัวที่สั่งการให้เครื่องทำงาน ถ้าไม่มีมันคอมพิวเตอร์ก็อาจจะทำงานไม่ได้ใช่ไหม อ๋อโอเคขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับ มีคนอื่นอีกไหมลูก ว่าไงนะ
มันสำคัญหมด
อืมใช่ใช่มันสำคัญหมดถูกต้องลูกแต่ว่าบางตัวเนี่ยมันขาดไปแล้วคอมพิวเตอร์มันยังทำงานได้อยู่แต่ตัวที่ครูกำลังจะพูดถึงเนี่ยนะครับมันขาดไปแล้วคอมพิวเตอร์ทำงานไม่ได้เลยนะครับทำงานไม่ได้เลยนะ คำตอบนั้นคือข้อไหนนะครับเมื่อกี้เพื่อนให้ข้อคิดมาว่าน่าจะเป็นซอฟต์แวร์นะครับมีคนอื่นที่ไม่เห็นด้วยไหม มีคนอื่นให้ ข้ออื่นไหมฮาร์ดแวร์บุคลากรข้อมูลมีไหมลูก เห็นด้วยหมดเลยเหรอถามจริง
บุคลากรเหรอคะ
บุคลากรอะขอเหตุผลบุคลากรหน่อยลูก
เพราะว่าถ้าไม่มีคนเปิดก็ไม่
ถ้าไม่มีคนใช้งานก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับคือ เป็นข้อสังเกตที่ดีนะครับเป็นข้อสังเกตที่ดีโอเคมีคนอื่นให้อีกไหม ฮาร์ดแวร์กับข้อมูลมีใครเลือกไหมลูก ผู้ชายมีไหม ปียังกูลว่าไง ถ้าเป็นปียังกูลปียังกูลจะเลือกข้อไหน ปียังกูลอยู่ปะเนี่ย ว่าไง เออปียังกูลเลือกข้อไหนลูกหนึ่งในสี่ข้อเนี้ย หนึ่งในสี่ข้อนี้ ข้อมูลเหรอทำไมถึงเลือกข้อมูลเอ่ย มีเหตุผลไหม <laughs> โอเคนะครับโอเคนะครับอะจะเฉลยนะครับก็ สำหรับคนที่ตอบซอฟต์แวร์นะครับ นะนั่นคือคำตอบที่ ถูกต้องนะครับนั่นคือคำตอบที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า สมมุติตัวฮาร์ดแวร์ใช่ไหมลูกให้นึกภาพตามนะหนูใช้กระบวนการคิดเชิงคำนวณนะครับในการหาคำตอบข้อนี้นะครับก่อนอื่นนะครับขั้นแรกเนี่ยเราต้องแยกย่อยปัญหาก่อนใช่ป่ะนะครับคำถามคือ หนึ่งในสี่อันเนี้ยนะครับอันไหนไม่อันไหนขาดไม่ได้นะครับใช่ป่ะเราก็ต้องมาแยกย่อยก่อนว่าเอ๊ฮาร์ดแวร์เนี่ยมันมีอะไรบ้างซอฟต์แวร์มีอะไรบ้างบุคลากรมีอะไรบ้างข้อมูลมีอะไรบ้างถูกป่ะนะครับพอแยกเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้ามันขาดไปสักอันหนึ่งเนี่ยนะครับมันมีตัวอื่นมาทดแทนได้ไหมแล้วมันยังทำงานได้อยู่หรือเปล่านะครับ นะอย่างฮาร์ดแวร์เนี่ยพอพูดถึงฮาร์ดแวร์หนูนึกถึงอะไรบ้าง ธนพัฒน์นึกถึงอะไรบ้างลูกพูดถึงฮาร์ดแวร์ ธนพัฒน์อยู่เปล่าหรือ นะครับมาเป็นพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ใช่ไหมพวกแบบว่าเมาส์คีย์บอร์ดพวกนี้นะครับคำถามคือถ้าไม่มีเมาส์คอมยังทำงานได้อยู่ปะ อืมนะครับก็น่าจะได้อยู่ใช่ป่ะเพราะว่ามันมีอย่างอื่นทดแทนเราอาจจะใช้จอสัมผัสแทนได้ใช้คีย์บอร์ดแทนได้นะครับหรือว่าถ้าไม่มีเลยนะครับคอมพิวเตอร์ก็ยังทำงานได้นะครับก็คือเปิดขึ้นมามันก็ยังติดนึกออกป่ะนะครับ นะประมาณนี้นะครับก็ฮาร์ดแวร์เนี่ยนะครับคือสิ่งที่พอจะขาดได้นะครับพอจะขาดได้นะครับ นะต่อมาข้ามมาที่บุคลากรนะครับ อะบุคลากรมีเพื่อนตอบว่าถ้าไม่มีคนแล้วมันจะเล่นได้ยังไงถูกป่ะนะครับแต่หนูลองคิดว่าพวกป้ายทีวีอะลูกพวกป้ายทีวีนะครับ นะแค่เราเปิด ไอ้พวกป้ายโฆษณาที่มันติดตามท้องถนนใช่ไหมลูกแค่เราเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะ rerun สิ่งที่เราโปรแกรมเอาไว้เนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆวันหนึ่งถ้าไม่มีบุคลากรนะครับโปรแกรมเหล่านั้นมันก็ยัง run ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนึกออกปะนะครับเพราะฉะนั้นบุคลากรนะครับก็พอจะขาดได้นะครับพอจะขาดได้นะครับ ต่อมาข้อมูลนะครับ ข้อมูลเนี่ยนะครับมันคือสิ่งที่อยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วก็คือสิ่งที่คอมพิวเตอร์ประมวลผลออกมานึกออกปะนะครับ นะทีนี้เราไม่ได้ใช้ข้อมูลทั้งหมดในการประมวลผลใช่ไหมครับบางทีเนี่ยมันอาจจะมันมีข้อมูลภาพข้อมูลเสียงข้อมูลไฟล์วิดีโอพวกนี้นะครับเราอาจจะใช้แค่ ข้อมูลตัวอักษรก็ได้นะครับหรือใช้แค่ข้อมูลตัวเลขนะครับในการ ให้คอมพิวเตอร์ทำงานนะครับก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่า ในกรณีของซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับซอฟต์แวร์จะแบ่งออกเป็น2อย่างคือซอฟต์แวร์ระบบกับซอฟต์แวร์ปฏิบัติการนะครับเอ้ยซอฟต์แวร์อเนก อะไรนะลูก อะไรอะไรนะบุคลากรอะไร <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวจะ เออ ทำแบบอะไร ฟังอยู่ลูก อะโอเคไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะเงียบไปแล้วนะครับ อะทีนี้อธิบายต่อนะครับเมื่อกี้ครูพูดถึงเรื่องของซอฟต์แวร์ใช่ไหมครับซอฟต์แวร์เนี่ยจะมีอยู่2ส่วนก็คือซอฟต์แวร์ระบบกับซอฟต์แวร์อเนกประสงค์นะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์ระบบกับขออภัยนะซอฟต์แวร์แบ่งเป็น2อย่างคือซอฟต์แวร์ระบบกับซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับซอฟต์แวร์ระบบเนี่ยหนูนึกถึงพวก iOS นะครับพวก Windows พวกนี้นะครับมันคือซอฟต์แวร์ที่ทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถพูดคุยกันได้นะครับทำให้ฮาร์ดแวร์แต่ละส่วนเนี่ยที่ สมมุติเมาส์เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมลูก คีย์บอร์ดมันก็ส่วนหนึ่ง CPU ก็ส่วนหนึ่งใช่ปะมันแยกส่วนกันอยู่นะครับ แต่ว่าซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับคือสิ่งที่เชื่อมต่ออุปกรณ์เหล่านั้นนะครับ ให้มันทำงานร่วมกันได้นะครับ ถ้าเราไม่มีซอฟต์แวร์ในการเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาคอมพิวเตอร์ก็จะไม่ทำงานนะครับ มันก็จะกลายเป็นแค่ กล่องโง่ๆกล่องหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันไม่ทำงานไม่ได้นะครับนึกออกปะนะครับ เพราะฉะนั้นซอฟต์แวร์คือสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับในองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ องค์ประกอบอื่นเนี่ยพอจะก้อมแก้มไปได้นะครับ แต่ก็ไม่ควรขาดนะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์จะสามารถทำงานได้ดีที่สุดนะครับ ก็ต่อเมื่อมีครบ 4 องค์ประกอบนี้นะครับลูกนะ ก็อย่างที่เพื่อนว่ามันสำคัญทุกข้อแหละนะครับ แต่ข้อที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะครับ คือเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีซอฟต์แวร์ระบบคอมพิวเตอร์ก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับ อันนี้คือองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับ อ่ะทีนี้ จะข้ามมาที่ตัวภารกิจประจำสัปดาห์นะครับ ภารกิจประจำสัปดาห์นะครับ ก็ เราเรียนเรื่องขององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ไปใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะอธิบายว่าแต่ละตัวเนี่ยมันคืออะไรนะครับ แต่ว่าให้ดู ในส่วนของงานประจำสัปดาห์ก่อนนะครับ งานประจำสัปดาห์นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ จะให้นักเรียนที่น่ารักทุกคนเนี่ยนะครับทำ mind mapping ครับผม รู้จัก mind mapping ใช่ไหม น่าจะรู้นะครับ น่าจะทำมาตั้งแต่ประถมแล้วนะครับ เรื่องของ mind mapping นะครับ ก็ให้ทำลงในกระดาษ A4 นะครับ กระดาษอะไรก็ได้นะครับ A4 นะครับ นะตามหัวข้อที่หนูได้รับมอบหมายนะครับ นักเรียนเลขที่1-10 นะครับ จะทำ mind mapping เรื่องฮาร์ดแวร์นะครับเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดว่าในส่วนของฮาร์ดแวร์เนี่ยนะครับ ควรจะมีหัวข้ออะไรบ้างนะครับ นักเรียนที่ เลขที่ 11ถึง20 นะครับทำ mind mapping เรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ นักเรียนเลขที่ 21ถึง30 นะครับ ทำ mind mapping เรื่องของบุคลากรนะครับ แล้วก็เลขที่ 31ถึง40 นะครับทำ mind mapping เรื่องของข้อมูลนะครับ อ่ะงานนี้ไม่ใช่งานกลุ่มนะครับ ไม่ใช่งานกลุ่ม มันคืองานเดี่ยวนะครับ นักเรียนเลขที่ 1 ก็ทำเรื่องฮาร์ดแวร์ เรื่องที่ 2 ก็ทำเรื่องฮาร์ดแวร์ เรื่องที่ 3 ก็ทำเรื่องฮาร์ดแวร์นะครับ จนไปถึงเลขที่ 10 อย่างเงี้ยนะ มันก็จะกลายเป็นว่าในห้องนี้มี mind mapping เรื่องฮาร์ดแวร์ 10 ชิ้นนึกออกปะนะครับ ตามนี้นะครับ ก็ กำหนดส่งงานนะครับวันพุธนะครับที่ 16 มิถุนาก็คือคาบที่เราเรียนระบบเครือข่ายอาทิตย์หน้านะครับ นะทีนี้รางวัลนะครับ ผลงานที่ได้รับคะแนนการโหวตมากที่สุดในแต่ละหัวข้อนะครับ จะได้รับการสุ่มการ์ดพลังนะครับ ก็คือนักเรียนเลขที่1-10เนี่ยนะครับ เรื่องฮาร์ดแวร์เนี่ยนะครับ ใครได้การโหวตมากที่สุดของเรื่องฮาร์ดแวร์นะครับ ก็คนนั้นจะได้รับรางวัลนะครับ มาสุ่มการ์ดพลังนะครับ นะเพราะฉะนั้นพอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราส่งงานแล้วก็โหวตกันเรียบร้อยเนี่ย จะมีคนได้รับรางวัลเนี่ยนะครับ กี่คน กี่คน กี่คนเอ่ย ฮัลโหล นะครับ ใช่จ้า มี <coughs> ขออภัยนะครับ มี 4 คนนะครับ เพราะว่ามันมี 4 หัวข้อใช่ไหมฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ บุคลากร และข้อมูลนะครับ นะ เดี๋ยวพอทำ mind mapping เสร็จปุ๊บนะครับ ครูจะทำตัวของ collaborate board นะครับ ที่เราเคยใช้งานใน Nearpod นะครับ หนูก็สามารถเอาตัว mind mapping นะครับ ของหนูเนี่ยที่หนูทำเสร็จแล้วเนี่ยถ่ายรูปมานะครับ แล้วก็เดี๋ยว ส่งเข้าไปใน Nearpod แล้วก็ให้เพื่อนโหวตกันนะครับนะ หัวข้อฮาร์ดแวร์ที่ได้รับการโหวตมากที่สุดนะครับ ก็จะได้ คนคนนั้นนะครับ ก็จะได้ไปสุ่มการ์ดพลังนะครับทีนี้มันยังมีรางวัลพิเศษอยู่นะครับสำหรับ คนที่ได้รับคะแนนโหวตมากที่สุดในชั้นเรียนนะครับ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นหัวข้ออะไรนะครับ สมมุติว่า40 คนเนี้ยนะครับ มีคนหนึ่งนะครับที่ได้รับคะแนนโหวตมากที่สุดนะครับ จะได้รับการ์ดพลัง 3 ดาวนะครับ 1 ใบนะครับ 3 ดาวมีอะไรบ้างนะครับ 3 ดาวก็ มี skip homework นะครับ แล้วก็มี double point นะครับ นะก็ skip this homework ก็คือข้าม การบ้านไปเลยนะครับสำหรับงานชิ้นนั้นนะครับ ภายใต้เงื่อนไขของการ์ดนะครับ ส่วน double point ก็คือ คะแนนคูณ2ครับคะแนนคูณ2นะครับตามนั้นนะครับ ก็สำหรับ Popular Vote มากที่สุดของห้องนะครับ จะได้รับการ์ดพลัง 3 ดาวไป 1 ใบนะครับ ซึ่งจะใช้การสุ่มนะครับว่าจะได้ ใบไหนนะครับ ระหว่าง Skip Homework กับ Double Point นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ โอเค อันนี้คืองานประจำสัปดาห์นะครับ ให้หนูดูไว้ก่อนนะครับว่าหนูได้หัวข้ออะไรนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับครูจะสอนว่า เรื่องของฮาร์ดแวร์เนี่ยนะครับ มันควรจะมีหัวข้ออะไรในนั้นบ้างนะครับ ซอฟต์แวร์ควรจะมีหัวข้ออะไรบ้าง บุคลากรควรจะอะไรบ้าง ข้อมูลควรจะอะไรบ้างนะครับ เข้าใจคำสั่งนะ มีใครสงสัยเรื่องของงานประจำสัปดาห์ไหมครับ มีไหม ถ้าสงสัยเพิ่มเติมยังไงนะครับ หนูถามเข้ามาในกลุ่มไลน์ได้ตลอดเวลานะครับ ถามเข้ามาในกลุ่มไลน์ได้ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้อาจจะยังนึกคำถามไม่ออกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยถามในกลุ่มไลน์ก็ได้นะครับ เราเรียนออนไลน์กันแล้วนะครับ เราเรียกมันว่าการ learning together นะครับ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับมีข้อผิดพลาดอะไรหนูสามารถบอกครูได้นะครับนะหรือถ้าหนูมีข้อสงสัยอะไรซักถามยังไงเนี่ยนะครับ ก็ถามเข้ามาในกลุ่มไลน์ได้ตลอดเวลานะครับครูก็พร้อมตอบให้หนูเสมอนะครับ โอเค ถ้าณตอนนี้ยังไม่มีใครสงสัยเรื่องของงานนะครับ ก็เดี๋ยวค่อย เจอกันนะครับใน ไลน์อีกทีนึงกันถ้าใครสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้นะครับต่อมา สำหรับเลขที่1ถึง10นะครับหนูทำเรื่องฮาร์ดแวร์ใช่ไหมครับหนูทำเรื่องฮาร์ดแวร์นะครับ นะฮาร์ดแวร์เนี่ยนะครับมันคือสิ่งที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้นะครับเช่นเมาส์คีย์บอร์ดนะครับปรินเตอร์หน้าจอลำโพงไมค์พวกนี้นะครับ นะแบ่งออกเป็น 4 หน่วยพื้นฐานนะครับได้แก่หน่วยรับข้อมูลนะครับหน่วยประมวลผลข้อมูลหน่วยแสดงผลแล้วก็หน่วยเก็บข้อมูลนะครับ นะตามระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์นะลูกที่มันมี input process output storage ใช่ปะ อย่างที่ได้เรียนรู้ไปเมื่อวานนะครับเมื่อวานนะครับ ทีนี้ถ้าหนูทำ mind map เรื่องฮาร์ดแวร์นะครับหนูก็จะต้องแบ่งหัวข้อออกเป็น 4 หน่วยนี้นะครับหลังจากนั้นหนูก็อาจจะแตกไปว่าหน่วยรับข้อมูลเนี่ยความหมายของมันคืออะไรนะครับมีอุปกรณ์ แบบไหนบ้างในหน่วยรับข้อมูลประมาณนี้นะครับหน่วยประมวลผลข้อมูลนะครับก็แตกออกไปว่าอ๋อมันคืออะไรนะครับ มันทำหน้าที่ยังไงนะครับหรือว่า อุปกรณ์ในหน่วยประมวลผลข้อมูลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับประมาณนี้นะครับหน่วยแสดงผลข้อมูลก็พวกหน้าจอพวก ปรินเตอร์นะครับพวก ลำโพงนะครับพวกนี้คือหน่วยแสดงผลข้อมูลนะครับหนูก็บอกความหมายของมันว่ามันคืออะไรอุปกรณ์ในหน่วยเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับประมาณนี้นะครับนะอันนี้คือการทำ mind mapping ในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ ต่อมาเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์คือโปรแกรมหรือคำสั่งนะครับเพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานแทนนะครับถ้าไม่มีซอฟต์แวร์เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าคอมพิวเตอร์จะไม่สามารถทำงานได้เลยนะครับโดยซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับได้แก่ซอฟต์แวร์ระบบนะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ ทีนี้สำหรับคนที่ทำ mind mapping ในเรื่องนี้นะครับหนูก็ต้อง แบ่งหัวข้อออกมา 2 ส่วนนะครับ แบ่งออกมา 2 ส่วนนะครับหลังจากนั้นหนูก็อธิบายว่าโอเคซอฟต์แวร์ระบบคืออะไรนะครับแตกย่อยออกไปเป็นยังไงบ้างนะครับเช่นแตกย่อยออกไปก็อาจจะเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้กับระบบคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ที่ใช้กับระบบมือถือพวกนี้นะครับ แล้วก็แตกย่อยออกไปอีกก็อาจจะเป็น ซอฟต์แวร์ที่ใช้กับระบบคอมพิวเตอร์ก็มี Windows Linux Mac OS พวกนี้นะครับถ้ากับมือถือก็เป็น iOS Android พวกนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับมันคือซอฟต์แวร์ที่เขียนขึ้นมาเพื่อใช้เฉพาะงานนะครับเช่น Word Excel PowerPoint นะครับพวกนี้นะครับหนูก็อาจจะแบ่งประเภทของซอฟต์แวร์ประยุกต์ออกไปได้อีกเช่น เป็นซอฟต์แวร์ด้านการจัดการสำนักงานเป็นซอฟต์แวร์ด้านของการจัดการกราฟิกนะครับ นะหรือเป็นพวกซอฟต์แวร์ประจำเครื่องอะไรพวกนี้นะครับหนูก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วก็ทำเป็น mind mapping นะครับ นะครับในส่วนของฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพราะว่าหัวข้อเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วนะครับแค่ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาแค่นั้นเองนะครับ ต่อมาเรื่องของบุคลากรนะครับเลขที่ 21ถึง30นะครับ บุคลากรเนี่ยนะครับ หมายถึงบุคลากรในด้านของคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถใช้งานได้สั่งงานเพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำการต้องการได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไร ยกตัวอย่างเช่น ผู้จัดการระบบ นักวิเคราะห์ระบบโปรแกรมเมอร์นะครับ หรือ user นะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่ทำ mind mapping เรื่องของบุคลากรนะครับ หนูก็ อาจจะแตกไปเป็นความหมายของบุคลากรด้านคอมพิวเตอร์นะครับอาจจะแตกไป ว่า ผู้จัดการระบบเนี่ยนะครับมีหน้าที่ทำอะไรนะครับนักวิเคราะห์ระบบมีหน้าที่ทำอะไรโปรแกรมเมอร์มีหน้าที่ทำอะไรผู้ใช้มีหน้าที่ทำอะไรนะครับ ก็แตกไปนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับส่วนของบุคลากร นะและสุดท้ายนะครับ เรื่องของข้อมูลนะครับ เรื่องของข้อมูลนะครับ ข้อมูลเนี่ยนะครับก็หมายถึงสิ่งที่เราป้อนให้กับคอมพิวเตอร์นะครับเป็นสิ่งที่คอมพิวเตอร์เนี่ยประมวลผลออกมานะครับ หรือสิ่งที่คอมพิวเตอร์เนี่ยจัดเก็บเอาไว้ในเครื่องนะครับ สามารถแบ่งได้ 5 ประเภทนะครับ ก็คือข้อมูลด้านตัวเลข ข้อมูลด้านตัวอักษร ข้อมูลด้านเสียง ข้อมูลด้านภาพ แล้วก็ข้อมูลภาพเคลื่อนไหวนะครับ สำหรับคนที่ได้หัวข้อนี้นะครับ ก็คือเลขที่ 31ถึง40 นะครับ หนูอาจจะไปทำ mind mapping นะครับใน ให้มันเป็นลักษณะของแตกออกมาเป็น 5 ประเภทเนี้ยนะครับ แตกออกมาเป็น 5 ประเภทเนี้ย พอแตกออกมาเป็น 5 ประเภทเสร็จปุ๊บ หนูก็อาจจะไปดูในส่วนของเรื่องของตัวเลขนะครับแป๊บนึงนะ สักครู่นะครับดู หนูก็อาจจะไป แตกข้อมูลนะครับในส่วนของตัวเลขนะครับ มันก็จะแยกได้อีก 2 ประเภทก็คือตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ แล้วก็ตัวเลขจำนวนจริงนะครับนะในส่วนของข้อมูลตัวอักษรก็แตกออกไปได้เป็น ข้อมูลอักขระนะครับ แล้วก็ข้อมูลข้อความนะครับ นะข้อมูลเสียงหนูก็อาจจะไป ดูว่าข้อมูลเสียงนี่คืออะไร สามารถแบ่งได้กี่โซนกี่ย่านอะไรพวกนี้นะครับลูกนะ ข้อมูลภาพหนูก็ไปดูว่า มันแตกออกไปเป็น นามสกุลไฟล์อะไรบ้าง เช่น .jpeg นะครับ .raw นะครับ .rng อะไรพวกนี้นะครับ ได้หมดเลย ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ สุดท้ายเป็นข้อมูลภาพเคลื่อนไหวนะครับ หรือวิดีโอ Data เนี่ยนะครับ หนูก็ไปดูเรื่องของอาจจะเป็นรายละเอียดของ ข้อมูล รายละเอียดของวิดีโอนะครับว่า 1080p ความละเอียดเท่าไหร่นะครับ ไฟล์วิดีโอเนี่ยนะครับมันมีนามสกุลอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ หนูก็ไปแตกข้อมูลย่อยออกมาให้มันเป็น mind mapping นะครับ ที่สามารถอธิบายได้ว่าข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ มันมีลักษณะยังไงบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ในเนื้อหาขององค์ประกอบคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับ ที่หนูเอา Mind Mapping มาส่งเนี่ยนะครับ เราก็จะมาดูเจาะลึกในส่วนของทั้ง 4 ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการสรุป จบเรื่องของ ความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ขั้นพื้นฐานนะครับ ความรู้ทั่วไปเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ พอจบเสร็จปุ๊บนะครับ วันพฤหัสหน้านะครับ เราจะเริ่มลงเรื่องของข้อมูลนะครับ เรื่องของการสื่อสารข้อมูลนะครับ บนระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเริ่มเรียนกันนะครับ ถือว่าอาทิตย์นี้กับวันพุธหน้านะครับ เป็นการปูพื้นเรื่องของ พื้นฐาน คอมพิวเตอร์นะครับ ให้พวกหนูละกันนะครับ ให้พวกหนูละกันนะครับ นะอ่ะทีนี้ใครมีข้อสงสัยอีกไหมสำหรับภารกิจประจำสัปดาห์นะครับ ครูครับครูคะหนู ไม่เข้าใจว่าฮาร์ดแวร์จะต้องไปเพิ่มเติมอะไรหรือซอฟต์แวร์จะต้องทำหัวข้ออะไรอะไรเงี้ยมีไหม มีไหมลูก นะครับนิ่งเงียบนะครับ สอนดีมากนะครับ ไม่มีใครสงสัยอะไรเลย นะครับ ภูมิใจสุดๆนะครับลูกนะ อ่ะนะครับ ก็ถ้าตอนนี้ยังไม่มีข้อสงสัยอะไรนะครับครูจะให้ เวลานะครับ หนูไปการทำงานนะครับ จริงๆแล้วครูไม่อยากจะให้การบ้านนะครับ แต่ว่า ในเมื่อครูสอนไม่เต็มคาบนะครับ นะหนูก็จะมีเวลานะครับในการทำงานนะครับอย่างเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คืองานประจำสัปดาห์นะครับ ส่งวัน พุธที่ 16 นะครับ รางวัลก็ค่อนข้างจะแจกเยอะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็หวังว่า ทุกคนจะตั้งใจทำเต็มที่อ้อลืมบอกไปนะครับ งานชิ้นนี้นะครับมีคะแนนนะครับสำหรับทุกคนนะครับ ไม่ว่าหนูจะทำมาสวยหรือไม่สวยยังไงนะครับ นะถ้าหนูทำมานะครับ หนูจะได้คะแนนนะครับ ในส่วนของ Mind Mapping นะครับ เพียงแต่ว่าสำหรับคนที่มันได้รับการโหวตนะครับ คะแนนมากที่สุดก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมไปเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่า สำหรับคนที่ทำมาทั้ง 40 คนเนี่ยนะครับ หนูจะได้ คะแนนเป็นคะแนนเก็บนะครับ ให้หนูอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นงานชิ้นนี้ คือคะแนนเก็บชิ้นแรกของรายวิชานี้นะครับ ก็กรุณาตั้งใจทำ นะครับลูกนะ อ่ะตามนี้นะ มีใครสงสัยอะไรไหมครับ เน้นย้ำรอบที่ 3 แล้วมีไหม โอเคนะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรสงสัยนะครับ เดี๋ยวครูหยุด stop การบันทึกวิดีโอไว้ก่อนนะครับ